โอเค เราก็จะกลับมาเล่นเกมโปเกมอนกับน้องทีนะ ก็พูดคุยกับน้องนิดหน่อย แต่ที่หนักใจคือน้องเมินเราตลอดเลยอะนะ เฮ้ย เหนื่อยใจนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือพี่ฟอยงอนน้องทีนะ พี่สาวคนโตที่กำลังงอนน้องชายคนเล็กนะทุกคน เกิดมาเป็นน้องคนเล็กก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ ตอนเด็กๆดูแลมาอย่างดี ตอนโตนี่ไปเลยนะ สภาพ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ลนไม่ไหวนะ skill เรายังไม่พร้อมก็ประมาณนี้นะทุกคน จะดูว่าตัวเองจะรอดสักกี่ตานะ แต่ดูทรงไม่น่ารอดอะ แต่รอดูนะทุกคน อันนี้ก็ศัตรูออนในป้อมอย่างเดียวเลยนะ คือแน่จริงก็ออกมาสิ อันนี้เราก็วนในป้อมเหมือนกันนะ ถ้าเสียงเราไม่ชัดเราก็ขอโทษด้วยนะทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนแทรกซ้อนบ้างนะ กว่าจะลงคลิปก็ใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าไม่ได้พากย์นะ เพราะเสียงรบกวนจากน้องทีเยอะมาก โดยเฉพาะกับเสียงลมนะ และที่จำไม่ผิดก็คือวันนี้น้องหลับคาโทรศัพท์อีกแล้วนะทุกคน ในตอนท้ายๆนะ แต่ไม่ได้เอามาให้ดูนะ ถ้ามาให้ดูแล้วทุกคนจะกลายเป็นคลิปขำไปเลยนะ พูดแล้วก็ลำบากใจนะทุกคน ก็จะเป็นตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ โอ้ยไม่ไหวอะดูทรงแล้ว เละแน่ สรุปรอดนะ กว่าจะดังได้นี่ใช้เวลานานมาก ออในส โอ้ย ออในป้อมนะ พูดติดๆขัดนิดนึงนะทุกคน ยังไม่ชินเท่าไหร่ อันนี้คือเดินหนีเราไปเฉยเลยแบบงงๆนะ ดูทรงแล้วสู้ไม่ไหวอะทุกคน แล้วก็ตามคาดนะ เราก็ไม่ไหวจริงอะ อันนี้ถอยออกมาแล้วนะ แล้วก็กำลังเดินวนนะ แล้วก็เรียบร้อย กลับมาที่ป้อมตัวเองนะ แต่ไม่ไหวอะ เยอะเกิน ก็ไม่แปลกหรอกทุกคน แล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน เราไม่พูดอะไรมากแล้ว อันนี้คืออยู่ในพุ่มไม้นะ พุ่มไม้อีกแล้ว โอ้ยจะรอดไหมเนาะ ตั้งหลักก่อนนะ ไม่ไหวอะ เยอะเกิน แล้วก็เริ่มเกมต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน โอ้ยจะตายอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแบบ ต้องตั้งหลักก่อนนะทุกคน ดูทรงไม่ไหว เปลี่ยนป้อมมาอยู่ด้านบนแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ จริงๆก็หนีเลนมาไม่ไหวเด้อ คือจังหวะที่จะไปช่วยเพื่อนก็คือแบบเพื่อนหนีจบเลย แต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ มาดูว่าใครจะชนะนะ แล้วเราก็บ่นในเกมนี้บ่อยสุด คือช่วยเพื่อน พยายามช่วยเพื่อนในทีม สภาพก็คือเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเพื่อนไม่ช่วยกลับ เออ อันนี้แหละ ฉากนี้แหละที่โคตรเกลียดอะ โอ้โห ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทุกคน เหนื่อยใจอะ มันเหนื่อยใจเกินแบบนี้อะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ พูดได้ไม่เยอะนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ก็จะทำคลิปประมาณนี้แหละ ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะ บางช่วงนะ ก็อาจจะไม่ค่อยพูดเนาะ ป้อมของเราเหลือสามป้อม ป้อมของศัตรูเหลือสองป้อม มาดูว่าจะดังได้ไหม มาดูว่าจะชนะได้ไหมนะ แต่ดูทรงเราไม่ไหวเราตายบ่อยมากเลย เพราะพยายามช่วยเพื่อนนะ เราเบาเสียงสุดเลยนะทุกคน เราก็เปิดเสียงโทรแบบหนักมาก เฮ้ย เหนื่อยใจอะทุกคน แล้วก็มาที่ป้อมบนนะ แล้วก็ประมาณนี้นะ มีเสียงรบกวนอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน คืออยู่บ้านตัวเองแหละ แต่ว่าทีเนี้ยข้างบ้านมันมีงานอะนะ ก็คืองานเลี้ยงอะ แล้วเสียงมันดังมาก แล้วมันเสียงรบกวนเยอะ เฮ้ย เหนื่อยใจอะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะ ป้อมศัตรูเหลือหนึ่งป้อม ไม่ดิ สองดิ ก็คือป้อมเล็กกับป้อมใหญ่นะ อันนี้คือบอลดัง โอ้โห ซากศพชัดๆเลยมันเยอะเกิน อันนี้ถอยออกมาก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปสู้นะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบนะ อันนี้เราจะไปดังนะ แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะทุกคน สรุปไม่ทันนะเรียบร้อยเลย แต่ก็ อันนี้คือเราเปิดสกอร์ให้ดูแล้วนะ นี่แหละนะทุกคน ไม่นะป้อมเรา โห เราจะรอดไหมเนี่ย สรุปเรียบร้อยนะทุกคนแก้แค้นสำเร็จนะ หมั่นไส้มานานแล้วตัวเนี้ย เสียงก็จะเบาบางจังหวะ แล้วก็จะดังบางจังหวะใช่ไหมล่ะ คือแบบ โอ้โห มันก็จะประมาณนี้แหละ เราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะ เรียบร้อยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ เราตายแล้วนะทุกคน แล้วก็ให้ดูสแต็กอีกทีนึง แล้วก็จะประมาณนี้แหละทุกคน แล้วมาดูว่าเพื่อนเรา